นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะล่องแพต่อไปนะคะเราจะไปที่สวนอะไรนะพี่
สวนที่สอง
สวนลูกสอง <laughs> ไปเรื่อย คือน้ำแบบนิ่มมากๆเลยนะเหมือนแบบบรรยากาศที่แบบ
มี
นั่งเรือยอชต์แล้วก็เอ่อ กินไวน์บนเรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่
ว่าสปีดโบ๊ท
<laughs> ไม่ใช่สปีดโบ๊ทเรือยอชต์ที่แบบนั่งนิ่มนิ่งนิ่งนิ่มนิ่มเนี่ยเออแล้วก็นั่งแบบค่อยๆอันนี้อันนี้เข้ามาปักอะไรคะเนี่ย นี่
ปักไว้จับปลาน่ะ
เฮ้ยดีอ่ะดีมาก บรรยากาศคือเย็นๆนะ
มีอะไร
เดี๋ยวเราต้องไปเจอกันสถานที่ต่อไปนะว่าแพทจะพาไปที่ไหนนะ
ว้าวโคตรลึกเลยลูกกระโดดลงไปเล่นน้ำ
นี่ถ้าถึงช่วงฤดูกาลที่เขาแบบเปิดการท่องเที่ยวนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะมาล่องแพนะคะแม่น้ำปายเนาะอันนี้แม่น้ำปายเนาะพี่เนาะอ่าแม่น้ำปายนะล่องไปถึงข้างล่างนู่นนะคะประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเดินทางนะคะแล้วก็ไปสวนข้างล่างนะคะเราจะไปปลูกต้นไม้กัน อันนี้นี่เข้าไว้ทำอะไรคะเนี่ยอันนี้เข้ามาปักใช่ไหม นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย
อันนี้ปักปักให้เป็นฝายนะฮะ แต่ว่าเอาไว้ชะลอน้ำเฉยๆอันนี้ปักปักเนี่ยครับ
นี่
ปักตุ้มปลาเขาเข้าใจเขาเอาเข้าแล้ว
อ๋อหาปลากัน ใช่ไหมคะ นี่เขาสามารถหาปลาได้นะคะในนี้คือน้ำก็ไม่ค่อยลึกนะเห็นเห็นที่ปักไหมไว้ปักแต่ละอันก็คือเขาเอาไว้หาปลากันนะคะ
ทำต้นต้นอันนี้เข้าไป
ส่วนมากเป็นปลาอะไรคะลุงที่เนี่ย ปลาน้ำปาย <laughs> แม่น้ำปายก็ต้องมีปลาน้ำปายเนาะ มีหัวปลีไปเก็บหัวปลีเลยจ้า มีหัวปลีด้วย
มันมีหน่อไม้ด้วย
ไหน มีหน่อไม้ด้วยเหรอแม่ไม่เห็นมีต้นไม้ไผ่เลย ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันบนฝั่งเลยนะคะ
บอกว่าหนึ่งชั่วโมง
อืม อืม อุ้ยเยอะเลย นกนกปิดจะลิ้ว ล้อเล่น ไม่รู้เหมือนกัน นี่รังนกเต็มเลย นะคะ
ดูกันสิ
ว้าวฝั่งนู้นฝนตกเห็นไหมคะดูภูเขานั่นสิ
ไม่เห็น ว้าวเราสามารถเล่นสกีได้ไหมเนี่ย
ว้าว
เราสามารถเล่นอะไรได้เลยนะเนี่ย
ไม่หามาข้าไม่อยาก
มันคืออะไรนะแม่ที่เราไปเหยียบแล้วมันก็จะล่องไป มันชื่อว่าคลื่นแรงขนาดเนี้ย ไปยังแล้ว
ถือโทรศัพท์เธอนี่สวย กรุงกริงกรุงกริง
นี่ถ้าตายอ่ะ
เราขึ้นมาที่สวนอ๋อ โอ้ย
แม่มีนกขาวด้วย
ไหน
บรรยากาศมันดีจริงๆวันนี้
ว้าว บรรยากาศดีมาก
แต่ในแม่ฮ่องสอนไม่ดี
จับดีๆนะจับดีๆนะ
ไม่ภาระนั่งหน้าไง
ไม่ถึงเนี่ย
ไปประมาณนี้แบบ
โอ้นั่นไงวัว วัว นะหมูไม่มีหมู แล้วเราเป็ดไม่มีเป็ด
ลุงเปงเนาะ ไป
ข้าวกินอะไร เอาไปหาก็ได้ ไป พอมาทีไรไม่เคยโต๊ะครับ
เด็กครับ เอ้ยทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ฟาร์มตะศิลาฟาร์มนะคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ โอ้โอ้หลุดหลุด พิว นี่โคกหนองนาโมเดียวทุ่งยาวอำเภอป้าย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อมรกตกันแล้วก็ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปให้อาหารปลานะคะ นี่แล้วก็มีบ่อน้ำมรกตด้วยนะคะออกธรรมชาติ นี่ค่ะ สีสวยมาก เห็นไหมคะ บ่อนี่เลยค่ะ คุณลุงบอกว่าขุดแล้วก็เจอตาน้ำนะคะก็เลยขึ้นมาเป็นสีนี้ ตอนนี้คือเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะอ้าวปลาเยอะแยะเลย โอ้ปลาดุกเหรอคะนี่ อืม
ปลาดุกตัวใหญ่
เลี้ยงปลาดุกไว้ค่ะตัวใหญ่มากตัวใหญ่ที่ไหนอันนี้คือลูกอยู่ อ๋อตัวใหญ่ก็มีเหรอคะ อ่า ค่ะ
พวกกระท้อนลองกองเงาะ แล้วก็ลำไยคริสตัล
อืม ค่ะ
แปลงนี้ อ่าแนวแนวทางนู้นก็จะปลูกไผ่กิมซุง
ค่ะ
อ่าแนวนี้จะเป็นไผ่ซางมน เพื่อทำเป็นแนวกันชนป้องกันสารเคมีจากแปลงข้างๆที่จะปลิวเข้ามา
อืม ค่ะ โอ้ดีจังเลยค่ะ อันนี้อัน
ด้านนี้ก็ปลูกอ่ามะขามป้อมฝรั่ง
อืม
ขนุน อ่าปลูกอ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะไอ ไอบาซิลบาซิลอะอะไรนะไอเป็นลูกสีม่วงๆองุ่นบาซิล แล้วก็ปลูกองุ่นบาซิล
อืม ค่ะ
โซนด้านหน้านู้นจะปลูกอ่า
อันนี้ไร่ถึงไหนคะทางตรงนี้
พวก เอ่อถึงที่ล้อมรั้วบริเวณรอบนั้นพื้นที่ประมาณสามไร่
อ๋อค่ะ ค่ะ
โซนนี้จะปลูกพวกหมากกาบแล้วก็ปลูกเงาะสลับไป
อืม อันนี้คือน้ำที่ขึ้นมรกตนี่คือจะเอาไว้ใช้ใช่ไหมคะ
เอออันนี้จะเอาขึ้นมาใช้อ่าเพราะว่าจะทำฟาร์มสเตย์อยู่ตรงนี้จะทำลานกางเต็นท์
ค่ะ อืม
อ่าจะเอาขึ้นมาใช้ในในฟาร์ม
ค่ะ
อ่าใช้ในฟาร์ม แต่ส่วนน้ำที่เอาใช้รดต้นไม้ก็คืออ่าจะมีน้ำบ่อบ่อด้านนู้น
ค่ะ
เอามารดน้ำต้นไม้เพราะว่ามันจะมีพวกอ่าปลาดุกมันขี้ลงไปก็เป็นปุ๋ยเอามารดต้นไม้
อื ม ค่ะ โอ้ ดีจังเลยค่ะ
ด้านนี้โซนด้านนี้เราก็จะปลูกไผ่ไผ่ซางมน
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไว้เป็นแนวกันชนสารเคมีที่อยู่ข้างๆที่จะปลิวเข้ามาในสวน
ค่ะ
เพราะเราเพราะว่าสวนของเราเนี่ยจะทำแบบอ่าอินทรีย์ออร์แกนิกพยายามจะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช้สารเคมีในการ ดูแลสวนเนาะอย่างเช่นกล้วยนะอันนี้ก็ปลูกกล้วยน้ำว้าเตี้ย
ค่ะ อืม ค่ะเตี้ย
จะไม่สูงเท่าไหร่นะฮะอ่าทีนี้ก็ปลูกกระท้อนอันนี้ปลูกกระท้อน
โอ้ลูกเยอะเลยนะ อืม
อ่าส่วนปุ๋ยที่เรามาใช้ก็คือปุ๋ยที่เราทำเอง
ค่ะ
สูตรวิศวกรรมไม่โจ้หนึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ย
ค่ะที่ที่เมื่อกี้เราไปทำใช่ไหมคะ
เอ่อที่เราไปทำเมื่อกี้สังเกตว่ากล้วยเนี่ยจะสวยมาก
โอ้ ใช่ใช่ลูกใหญ่มากหัวปีแบบใหญ่มาก
ลูกใหญ่ อันนี้เป็นน้ำว้าพันเตี้ยนะฮะเป็นน้ำว้าพันเตี้ย
อ๋อ
น้ำว้าพันเตี้ยส่วนด้านล่างเราจะปลูกลองกองพวกมะม่วง
ข้างล่างแปลงนู่นใช่ไหมคะ
อ่าข้างล่างเนี่ยนะครับข้างล่างตรงขอบคลองไส้ไก่ สวยงามมาก
อืมต้องเอาออกแล้ว
เราต้องเอานี้ออก
อืม
ต้องเอานี้ออก
เพื่ออะไรคะ
เพื่ออให้หวีมัน
โตไว
โตไว เพื่อไม่ให้อ่ามันมันมันซ้อนกัน
อืม
หวีมันลูกมันจะได้สวยๆ
อ๋อ เรากำลังออกมาดูนี่คือแบบผลไม้เต็มแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับใช่อันนี้ปลูกกระท้อนอ่าหนึ่งปีเหมือนกันสวยมากกระท้อนนี่ก็สวยมาก
ค่ะ
สวยมาก
แล้วถ้าถ้ามันโตขึ้นมันจะไม่แย่งสารอาหารกันเหรอ
เพราะ เออไม่แย่งเพราะว่าเราปลูกเนี้ย อ่ากล้วยเนี่ยจะเป็นไม้พี่เลี้ยงให้พวกนี้ก่อน
อ๋อค่ะ
ช่วงที่ปลูกเล็กๆเนี่ยเป็นไม้พี่เลี้ยงคือบังแดดบังอะไร
ค่ะ
ให้พวกนี้
ค่ะ
อีกหน่อยพวกนี้โตอ่ากล้วยก็หมดรุ่นละแล้วก็เก็บ
อ๋อ
พวกกระท้อนนี่กินนะฮะ
ค่ะ กินต่อเลยนะ
กินต่อ อ่าโซนนี้เราทำขุดบ่อบ่อใหญ่ของเรานะขุดมาเพื่อกักเก็บน้ำแต่เผอิญขุดไปแล้วเจอตาน้ำ
ค่ะ ค่ะ
มีน้ำซึมออกมาตลอด
อืม
ก็โชคดีโชคดีเลยในพื้นที่แห้งแล้งบนภูเขา
ค่ะ
เรามาขุดเจอตาน้ำเป็นเป็นที่โชคดีของของสวนนะ
ค่ะ
ด้านล่างนี้ก็ปลูกอ่ามะม่วงแก้วขมิ้น แก้วขมิ้น
อืม อ๋อโซนนี้ก็คือเป็นมะม่วงหมดเลยเนาะแต่ว่ามีมะม่วงหลายชนิดใช่ไหมคะ
เออ เออโซนมะม่วง เออมีหลายชนิดแก้วขมิ้นอันนี้เป็นแก้วขมิ้น
โอ้ โอ้ดีเลย
อ่าโซนนั้นจะเป็นไผ่กิมซุง
ใช่ ไข่กิมซุง
เขาเรียกว่าไผ่ลืมแล้งจะออก
ค่ะ
อ่าหน่อตลอดทั้งปีถ้าเราได้รดน้ำมันต้องจะออกทั้งปีนะจะได้ออกทั้งปี
อ๋อค่ะค่ะ โอ้ที่นี่นี่เป็นการศูนย์การเรียนรู้ที่ดีของเด็กๆเลยนะคะหนูว่าใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนมากก็คือถ้าเปิดเทอมเนี่ยครูก็จะพาเด็กนักนักเรียนมาไหมคะมาศึกษาเรียนรู้
ครับ ใช่เออจะจะเอานักเรียนมาศึกษาดูงานอย่างเช่นโรงเรียนปลายวิทยาคารก็
มา
เอาลูกเสือจิตอาสามา
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาดูงาน
อื
ในส่วนขอบ
ม
ด้านนี้เราก็จะปลูกพวก อ่าหัวหัวในดิน
ค่ะ
อ่าก็คือพืชเตี้ยหัวในดินก็คือพวกอ่าขมิ้นนะอันนี้จะปลูกทั้งแถบเลย ปลูก
อืมมีหลายชั้นเลยนะเป็นมะม่วงขมิ้นอันนี้ก็เป็น
นะเออแล้วอีกอีกเออ หญ้า
อ่าหญ้าแฝกใช่ไหมหญ้าอะไรคะ
หญ้าหญ้าให้วัวหญ้าเนเปียให้วัวหญ้าอิสราเอลหญ้าหวานอิสราเอลส่วนโซนด้านล่างนี้จะปลูกอ่าไม้กฤษณา
เอาหญ้าให้วัว ค่ะ อืม
อ่าไม้กฤษณาไม้หอมไม้กฤษณา
จ้ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็จะปลูกกล้วยอันนั้นเขาเรียกว่ากล้วยนาค
อืม
อ่ากล้วยนาค จะออกต้นสีแดงๆเขาเรียกกล้วยนาคนะกล้วยนาค
มีต้นมะพร้าวเลยนะ
ส่วน อ่าส่วนขอบตรงนี้ แทนที่เราจะปลูกแฝกก็ปลูกตะไคร้ เป็นแนวยึดปลูกตะไคร้
ค่ะ ค่ะ
ปลูกตะไคร้ไว้ ปลูกตะไคร้ อันนี้ก็โซนที่ เราทำปุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ทำปุ๋ยกองไว้ตรงตรงนี้ตรงนั้น อันนี้เป็นปุ๋ยที่เราล้มแล้ว อ่าทำปุ๋ยสูตรแม่โจ้หนึ่งเราล้มกองแล้วตอนนี้
อ่าที่ที่เมื่อกี้เราไปทำกันใช่ไหมคะสูตรนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สูตรเดียวกันเนี่ยสูตรเดียวกันเนี่ยก็จะได้
อันนี้คือเอามาผึ่งใช่ไหม
เอามาผึ่งนะฮะเออเออเนี่ย
เอามาผึ่งให้แห้งแล้วก็เอาไปบด
มันมันปั้นได้แล้วตอนนี้ก็คือเป็นปุ๋ยที่สำเร็จละ
อืม อ๋อนี่ก็คือเป็นเป็นอะไรนะฟาร์มแล้วก็เป็น
เออ ฟางข้าวกับ
ฟางข้าวกับ
มูลวัว มูลวัว
ถ้าแห้งแล้วก็ไปบด
เออถ้าเราไปผึ่งมันแห้งแล้วเราก็เอาไปบดโม่ออกมาใส่บรรจุภัณฑ์เป็นดิน
อ๋อ
ดินปลูกสูตรเข้มข้น
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีเครื่องโม่อย่างเงี้ยเราใช้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้าไม่มีเครื่องโม่เราก็ไม่ต้องโม่แล้วก็ตากผึ่งให้แห้งแล้วก็เอาบรรจุใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย อืม
มันมีข้อดีและข้อเสียก็คือถ้าเราไม่โม่ เวลาเราไปใส่ต้นไม้น่ะดินที่ไม่ดีน่ะเราไปใส่มันจะช่วยทำให้ดินพุนดินผุเขาเรียกว่าการระเบิดดิน
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเราเอาไปโม่แล้วแล้วก็ใส่พวกไม้กระถางไม้ดอกอะไรที่ คนไม่ค่อยมีเวลาอยู่คอนโด
อืม
แล้วปลูกพวกผักพวกอะไรเนี่ยก็เอาไปใส่ได้อันที่โม่แต่ถ้าอันที่ไม่ได้โม่แล้วก็เอาไปใส่ดินที่มันเสียมันช่วยระเบิดดินทำให้ดิน
อ๋อ
ทรายดินอะไรเนี่ยก็กลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์
อืม
เขาเรียกว่าการระเบิดดิน
น่าสนใจมาก นี่ตรงนี้ ที่นี่ก็มีขายนะคะใช่ไหมของชุมชนเนาะ
ครับ ครับมีครับ
มีขาย
ครับ
แล้วก็ตรงนั้นล่ะคะตรงตรง
โซนโซนนั้นนี่จะเป็นไม้เรียนรู้นะครับไม้เรียนรู้ซึ่งเป็นไม้พื้นถิ่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
อืม
อ่าไม้พื้นถิ่นนะครับ
ตอนนี้หายากแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อตอนนี้ค่อนข้างจะหายากแต่ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าที่ป่าไม้นะครับที่เขาอนุรักษ์พันธุ์ไม้พื้นถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
เขาก็ให้มานะครับเอามาปลูกเป็นไม้เรียนรู้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อ่าพุดดง พุดดง อันนี้ต้นพุดดงสองต้นนี้พุดดง อ่าที่ต้นหนูนี่คือ อ่าพรหมราชินี พรหมราชินีซึ่งเป็นไม้หายากพรหมราชินีนี่จะเป็นไม้หายาก ต้นนี้นี่พรหมราชินี
อืม
คืออันนี้จะขึ้นในป่าลึกของอำเภอปางมะผ้า
ค่ะ
แถว เมืองแพมบ้านถ้ำลอดเมืองแพม
อืม
ส่วนนั้นก็จะเป็นพุทธคำมอกหลวง
มอก
คำมอกหลวงนะครับ
โหที่พูดมานี่คือไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
สวย ครับเป็นไม้พื้นถิ่นของ
เรื่องสอน
แม่ฮ่องสอน
อืมขนาดแพทย์อายุเยอะยังไม่เคยรู้จักต้นไม้พวกนี้เลย ดีเลยค่ะที่แบบให้เด็กนักเรียนได้มาเรียนรู้ เขาจะได้เรียนรู้กันเยอะ
ส่วนอันนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าต้น นมแมว
ๆนมแมว
ต้นนมนมวัวนมแมวเป็นสมุนไพรคือลูกมันออกมาสีแดงๆเป็นพวงคล้ายๆนมวัวเขาเรียกต้นนมวัว
เป็นเป็นสมุนไพรด้วยไหมคะ อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วแบบเรากินได้ไหมหรือว่าให้สัตว์อ๋อเราก็กินได้
กินได้กินได้กินได้เป็นไม้พื้นถิ่น ไม้พื้นถิ่นซึ่งเดี๋ยวนี้จะหายากแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ต้องเข้าไปในป่าถึงจะเจอ
อ๋อหนูจะได้ดูลักษณะไว้ด้วย เรา
มันจะขึ้นเป็นเครือ
เราเรากินแล้วช่วยในเรื่องอะไรคะ
อ๋อกินแล้วก็มันก็อร่อยแต่ ยังไม่ได้รู้ว่ามันมีสารอะไรประโยชน์อะไรบ้างแต่รู้ว่าตอนเด็กๆนี่กินตลอด
อืม อืม
เวลาเข้าป่าหาเห็ดอะไรนี้ไปเจอก็จะเด็ดมาเป็นพวงก็กินกิน
จริงเหรอคะ
กินครับ
เออเดี๋ยวต้องไปหาดูเผื่อว่าบ้านแพทจะมี
ครับถ้าเป็น
เพราะบ้านหนูนี่คือธรรมชาติดีมากแล้วก็ถ้า คือแบบถ้าเข้าป่าก็จะเจอต้นไม้เนี่ยเยอะแต่เราไม่รู้จักว่ามันคือเอ่อต้นอะไรสามารถกินได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ
อืม โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปพักกินน้ำกินท่ากันเนาะ
ครับ
โอ้ปิดปิดวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์เนาะแล้วก็ต้นไม้หลายหลากหลายชนิดมากนะคะก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณลุงกำนันมากๆนะคะที่ให้ความรู้แพทย์ในวันนี้นะคะแล้วก็ให้น้องออกการนะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ
ครับ
อะไรนะโคกหนองนานะคะโมเดลที่นี่ด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเฟเออแพทขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะคะเดี๋ยวแพทขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอเค